ฉันควบคุมเวทมนต์ให้มากพอที่จะเปิดประตูได้ คุณจะช่วยเอาพวกมันมาให้ฉันได้ไหมอ่ะ ใช้กูอีกแล้ว <laughs> ทั้งวัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะ อยู่กับช่องยูเชงนะคะ กับเกม Fae Farm นะคะ อยู่ในเช้าที่สดใสนะคะ ในฤดูร้อนนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมาบอกวิธีได้ปีกนะคะ ซึ่งเงื่อนไขของ quest ที่จะได้รับปีกเนี่ย คือคุณต้องอาจบ chapter ที่ สาม แล้วนะคะ สักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราไปตามหา Wise Mother นะคะ อย่างที่ขึ้นอยู่ที่ซ้ายบนนะคะ ก็คือถ้ามี quest นี้ขึ้นมานะคะ ก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทำ quest เพื่อรับปีกได้แล้วนะคะ โอเค วันนี้หนูจะมาทำให้ดูว่าวิธีรับปีกทำยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ หนูแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปซื้อตัวอ่า potion เพิ่ม mana ไว้ก่อนนะคะ วันนี้หนูอาจจะได้ใช้เวทกันเยอะหน่อยนะ เตรียมไว้ซื้อเตรียมไว้อ่ะหวัดดีไปทักทาย goodbye นะ หนูจะมาซื้อที่นี่นะคะ เป็นร้าน potion อ่า อันนี้นะคะ จะเป็น small potion mana นะคะ ขวดละ ห้าสิบ บาทก็ซื้อสัก ห้า ขวด อ่ะหกแล้วกัน โอเค ที่นี่นะคะ เราก็เปิดดูใน map นะคะ มันจะมีอ่า Mysterious Grove นะคะ อยู่ด้านบนสุดนะคะ ให้เรากด tag ไปที่ Wise Mother นะคะ ก็จะอยู่บนบ้านเรานั่นเอง เราก็เดินตาม tag ไปเลย เดินมาข้างบนนี้นะคะ ถ้าเราเจอสิ่งนี้นะ ขวางทางเราอยู่นะคะ หลังจบ chapter สามเนี่ย เราจะได้อ่า magic นะคะ ที่เป็นตัวอันนี้นะคะ Vortex นะคะ ให้เราใช้เวทไล่เวทเลย อย่างนี้นะคะ พวกควันดำๆก็จะหายไปค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นได้ นี่ หายไปเลย หนูก็เลยให้เอายามานามาไง นี่ แต่ก็ใช้หมดพอดีนะ ไม่ได้เติมเลยนะคะ อันนี้ใช้หมดพอดี อ๋อ นี่สุดท้ายนะคะ ต้องเติมดีนะที่เราซื้อมานะคะ โอเค น่าจะสุดท้ายมั้ง นี่มาแล้ว ตรงไปหาคุณแม่เลยค่ะ ว้าวสวยมากเลยทุกคน อุ้ย นี่ถ้าเป็นภาพในคอมหนูว่ามันน่าจะสวยมากกว่านี้กะโอ้สวยมาก สวัสดีจ้า อาโซเลียเป็นที่ที่พิเศษมากเลย ฉันคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานของที่นี่ redeem quest เลยนะคะ เย่ขอบคุณที่หาฉันเจอนะ มันนานเกินไปแล้วตั้งแต่ฉันเปิดเผยตัวตนของฉัน ฉันถูกเรียกว่า Wise Mother และฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว เวทมนต์ส่วนใหญ่ในอาโซเลียมาจากฉัน คุณได้พบกับเนปปี้แล้ว แต่ก็มีโบทอล เกล และเฟรโมด้วย เว้ยนี่หนูว่าเป็นพวกบอสแน่เลยค่ะ ที่อยู่ในแต่ละ dungeon อะหนูคิดว่านะ ชื่อบอสแน่เลย พวกมันเป็นสัตว์ที่น่ารักที่ไม่เป็นอันตราย แต่พวกเขาเนี่ยไม่เห็นผลของการกระทำของพวกเขาเลย ก็แนปปี้ไม่รู้เลยนะคะ ว่าคนในเมืองเขาแบบว่าลำบากจากการสร้างน้ำวน <laughs> ขอบคุณที่ปฏิบัติต่อแนปปี้ด้วยความเอาใจใส่แบบนี้นะ ฉันจะให้ของขวัญแก่คุณ เพื่อช่วยคุณในการเดินทางในอาโซเลียได้ไหม แน่นอนค่ะหนูมาเพื่อรับสิ่งนี้อ่าฮ่าฮ่าปีกมาแล้ว ฉันจะต้องมีส่วนผสม สองสาม อย่าง คุณจะรวบรวมสิ่งที่ฉันต้องการได้ไหม ได้เลยค่ะคุณแม่นะคะ โอเค แล้วเราก็จะได้รับ quest นี้นะคะ Carve and Paste เดี๋ยวหนูจะทำให้ดู โอเค เราจะได้ quest นี้กลับไปนะคะ กลับบ้านเลย ทีนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะต้องอ่าสร้างนะคะ เดี๋ยวนะ สร้างตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยคือ Lowland Crypter นะคะ Conservatory นะคะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆเรียกว่าอ่างที่เอาไว้เก็บพวกผีเสื้อนะคะ เราต้องสร้างจากวัตถุดิบยังไงนะคะ ดูได้จากตรงนี้เลย บางคนก็อาจจะสร้างไว้แล้วก็ได้นะ เอออาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะคะ ก็ใช้ตามนี้เลยนะคะวัตถุดิบนะคะ สร้างเสร็จแล้ว แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ add พวกแมลงที่เราจับมานะคะ อันนี้สิ่งที่คุณแม่ต้องการเนี่ยคือ Flutter Dust นะคะ จะเป็นเนี่ยขวดสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องไปจับผีเสื้อ ส่วนมากจะได้จากผีเสื้อนะคะ ก็ไปจับมาประมาณสามตัว แล้วก็มาใส่ในทุ่งนี้นะคะ เสร็จแล้วไม่นานนะคะ น้องจะแปลงเปลี่ยนกลายเป็น Flutter Dust มาให้เราใช้นะคะ โอเค quest อันนี้นะคะที่เห็นอยู่คือหนูได้สร้างแล้วก็ใส่พวกผีเสื้อแล้วนะคะ ก็มีแค่การเก็บนะคะ ก็เก็บได้เลยปึ๊บโอเค พอเสร็จแล้วนะคะ ก็นำอ่า Flutter Dust เนี่ยไปส่งให้คุณแม่นะคะ มาแล้วค่ะคุณแม่ โอเค ส่งเลยนะคะ Give item เรียบร้อยนะคะ เราได้ปีกแล้วทุกคน เห็นไหมสีเหลืองนะคะ เป็น orange wing นะคะ ปีกสีส้ม นี่ เสร็จแล้วนะคะ เย้ สวยจังเลย นี่ นั่นแหละ ชุดปีกของคุณเอง ตอนนี้เวทมนต์ของฉันไม่แข็งแกร่งพอ ที่จะทำให้คุณบินได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณกระโดดได้สูงขึ้นมาก อ๋อ แต่ยังบินไม่ได้ในทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะทำให้กระโดดได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยปีกเหล่านี้คุณจะสามารถเข้าถึงพื้นที่ของอาโซเลียที่มีอยู่ได้แต่ยังไม่เห็น อ๋อ โอเค ตอนนี้เรื่องนั้นได้รับการดูแลแล้ว มีบางอย่างที่ร้ายแรงกว่านั้น คือฉันจำเป็นต้องบอกคุณเกี่ยวกับอะไรอะไม่ใช่แค่เวทมนต์อันดุเดือดเท่านั้นที่ทำให้อาโซเลียพิเศษ แต่ยังมี Fae Gate อีกด้วย อะไรคือ Fae Gate มันคือประตูที่ควบคุมเส้นทางระหว่างโลกของคุณกับโลกที่แตกต่างออกไป เราเรียกสถานที่นั้นว่าอาณาจักรเฟ เฮ้ย เฟเรม หลายปีแล้วที่ฉันต้องปิดผนึกมัน และเกาะก็เปลี่ยนแปลงไปมากจนอาจจะหาจนอาจจะหาไม่เจอ คุณจะสามารถหา Fae Gate และดูว่ายังมีเวทมนต์อยู่ได้หรือไม่ ถ้ามันยังทำงานอยู่มันจะเรืองแสง อ๋อโอเค ตามหาจริงๆหนูคิดไว้แล้วนะว่ามันคือที่ไหนนะคะครูทุกคนคือหนูอะเคยไปที่ที่หนึ่งแล้วมันแบบไปไม่ได้อะหนูว่าคิดหนูคิดว่าต้องเป็นที่นั่นแน่เลย เดินไปบ่อยมากอะลองไปดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า นี่มาทางขวา ใช่ไหมนะ โอ้ย มันจะอยู่แถวแถวเนี่ยในแถวนี้แหละ โอ้ย มืดมนมากแถวนี้ อันเนี้ยค่ะ หนูว่าน่าจะใช่นะ ฮึบ โอเค เมื่อกี้มันเหมือนมีขึ้น เอ่อ air jump air jump เหรอ อ๋อ ต้องกดย้ำอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเหมือนกดกระโดดสองรอบนะคะ เคเจอแล้วนะคะ gate กลับไปหาคุณแม่ แถวนี้นี่ควรชำระล้างมาก หลง จะได้รางวัลอะไรไหมนะ ดีจังเราได้กระโดดสูงขึ้น เขาบอกว่ายังบินไม่ได้แปลว่าในอนาคตเราจะบินได้งั้นเหรอ เย่กลับมาแล้วนะคะ โยชิคุณเห็นแสงเรืองรองที่ประตูหรือเปล่า มันมียังมันยังมีเวทมนต์อยู่ไหม มันสำคัญมากเลยนะ เราต้องคุยกัน มีส่วนที่ซ่อนของอาโซเลียอยู่อีกด้านหนึ่งของประตูนั้น ในอาณาจักรเฟมีสิ่งมีชีวิตและพืชมหัศจรรย์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งดูแลโดยเอลผู้ใจดี คือมีอีกโลกหนึ่งที่เราสำรวจเหรอเนี่ย ทำไมฉันถึงปิดประตูเหรอ เพราะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในอาณาจักรเฟ มีหมอกแปลกๆที่เรียกกันว่าไมเอสมาเริ่มซึมออกมาจากซากปรักหักพัง อ๋อ ที่มันมีหมอกดำๆพวกนี้ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไร จากนั้นก็มีมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นเริ่มป่วย ในขณะที่ความชั่วร้ายแพร่กระจายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์ในอาณาจักรเฟก็ถูกบังคับให้ออกไปทาง Fae Gate ในที่สุดความชั่วร้ายก็มาถึง Fae Gate และทำให้ฉันสิ้นหวังมาก ฉันปิดผนึกประตูและขอให้ชาวอาโซเลียลืมมัน และอาณาจักรเฟมันมีไว้เพื่อปกป้องพวกเขา ฉันไม่สามารถปล่อยให้ใครเกิดอุบัติเหตุได้ แปลว่าที่นี่มันเป็นแค่แบบว่าที่พำนักเฉยๆ จริงๆแล้วมีอาณาจักรมากกว่านั้น แต่ถึงเวลาเปิดประตูและรวมสองส่วนของอาโซเลียเข้าด้วยกันแล้ว ฉันสงสัยว่าฉันรู้ที่มาของความชั่วร้าย และฉันคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถหยุดมันได้ ฉันจะต้องมีส่วนผสมหลายอย่างเพื่อช่วยฉันควบคุมเวทมนต์ให้มากพอที่จะเปิดประตูได้ คุณจะช่วยเอาพวกมันมาให้ฉันได้ไหมอ่ะ ใช้กูอีกแล้ว ทั้งวันไหนดูดิอืมอ่าต้องมีเพชรต้องมีอัญมณีที่เจียระไนแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรอะตัวซิลีนนะคะ gem หมอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ที่เราเพิ่งเจียระไนขายไปเมื่อคลิปก่อนนี่เอง <laughs> เป็นซิลีนนะคะ ความมารีนเพอร์ดอทแล้วก็โทปัสนะคะ แล้วก็ต้องไป โอ้ได้เงินสามพันโอเคค่ะคุณแม่ <laughs> นี่เกือบลืมเลื่อนลงมานะคะ เออเนี่ยไปก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากรู้นะคะ ก็คือไปหาแร่ใน dungeon นะคะ จะมีแร่สีตัวนี้ครบเลยนะคะ แล้วก็มาเจียไนที่เครื่องเจียไนนะคะ แล้วก็มาส่งให้คุณแม่นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ โอเค ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะ คลิปนี้คือวิธีการได้ปีกและหนูก็ได้ปีกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่ Fae Farm เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย